ท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะ หน้าตาอ้ออ้อจะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆ มาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ
งั้นแสดงว่าดินแดนแถบจังหวัดสกลนครนครพนมบริเวณแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับแถบแถบภาคอีสานเนี่ยนะ ก็น่าจะเป็นสถานที่ดินแดนที่มีอารยธรรมทับซ้อนกันอยู่ตามกาลเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่สังครับ
ใช่ครับ ถ้าถ้าพูดถึงเนี่ย อารยธรรมเนี่ยในภาษาโบราณคดีเนี่ยเขาหมายถึงว่ามีอักขระแล้วนะเป็นเป็นยุคประวัติศาสตร์ แต่ถ้าก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าวัฒนธรรม งั้นจริงๆแล้วที่สกลนครเนี่ยมีการตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งจะเราชื่อใช้ชื่อว่าวัฒนธรรมบ้านเชียงเพราะอยู่ในยุคสมัยเดียวกัน คราวนี้พอคำถามที่มาถึงคำว่าอารยธรรมนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากยุคทวาราวดีครับ ทวาราวดีเนี่ยได้เข้ามาที่ภาคอีสานเนี่ยประมาณสัก เอ่อพันห้าร้อยกว่าปีที่แล้วโดยประมาณนะ ซึ่งซึ่งคงจะมาจากทางใต้ขึ้นมาจากศรีวิชัยขึ้นมาจากทางนี้ครับ แล้วก็ เมืองหลวงของทวาราวดีตามที่กรมศิลปากรเขา กล่าวไว้เนี่ยก็อยู่ที่ฟ้าแดดสงอย่าง แต่ในจังหวัดสกลนครเนี่ยเราก็ได้ค้นพบหลักฐานของทวาราวดีเยอะแยะไปหมดครับ หลักฐานที่เห็นได้สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือองค์พระพุทธรูปศิลปะทวาราวดี ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านท่าวัด <coughs> ยังยังยังอยู่ครับ เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ เศียรกับรูปทรงนั้นคือทวาราวดี อีกอันหนึ่งก็คือเสมาครับ เสมานี่คือหลักฐานของทวาราวดี ฉะนั้นทวาราวดีเนี่ยก็คืออารยธรรมแรกๆที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ดินแดนแถบนี้ ทวาราวดีก็อยู่กับเราประมาณ สามถึงสี่ร้อย ปีครับ หลังจากนั้นขอมก็เข้ามาแทนที่ พอขอมเข้ามาเนี่ยทวาราวดีก็หายไปโดยปริยาย ก็คือถูกขอมเนี่ยขอมเข้ามาครอบงำ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทุกทุกอย่าง สิ่งก่อสร้างของทวาราวดีก็ถูกรื้อทิ้งหรือถูกสร้างใหม่เป็นปราสาทขอมที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ที่มีปราสาทลายเจงเวง มีปราสาทพระธาตุเชิงชุม มีปราสาทน้อยใหญ่ แม้กระทั่งปราสาทพระธาตุดุมครับ ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นศิลปะขอมที่เข้ามาทับซ้อนกับ ศิลปะของทวาราวดี หรือดินแดนที่ทวาราวดีเคยอยู่มาก่อน ขอมก็อยู่กับเราประมาณ สี่ห้าร้อย ปีเหมือนกันครับ แล้วก็สร้างนู่นสร้างนี่สร้างตัวเมืองสกลนคร เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะ มีกำแพงสองชั้น มีคูน้ำอยู่ตรงกลาง ผมมีภาพถ่ายปี สองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า ครับ ถ่ายเป็นภาพถ่ายทางอากาศ ยังเห็นชัดเจนครับว่ามีกำแพงสองชั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม เกือบเกือบเกือบจะจัตุรัสนะฮะแล้วก็มีคูน้ำอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นเป็นเป็นเมืองผังเมืองของขอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเหมือนกับนครธม ขอมนั้นทำตัวเมืองเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนทวารวดีตัวเมืองของเขาเนี่ยล้อมรอบด้วยคูน้ำค่อนข้างลักษณะกลมๆครับ วันก่อนผมก็ไปเป็นวิทยากรที่เมืองโบราณดงแอม อำเภอเขาสวนกวาง ก็มีหลักฐานทางทวารวดีก็คือมีคูน้ำล้อมแต่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม เป็นโค้งๆมนๆเหมือนรูปไข่ แต่ขอมนั้นเมืองเขาเป็นสี่เหลี่ยมครับ ขอมก็อยู่กับเราสี่ห้าร้อยปี หลังจากนั้นขอมก็เสื่อมสลายไปตามหลักของ อนิจจังครับ ล้านช้างเข้ามาแทนที่ แน่นอนครับ ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยเรื่องอะไรเขาจะไปถางป่าให้ให้ให้เสียแรง ตรงไหนที่เป็นเมืองอยู่แล้ว ตรงไหนที่เป็นสิ่งก่อสร้างอยู่แล้ว ก็ถือโอกาสเอาตรงนั้นครับ แต่เอาศิลปะของเขาเนี่ยมาทับซ้อนเลย เช่นองค์พระธาตุเชิงชุมที่ท่านมาเห็นในปัจจุบันเป็นรูปทรงของ ศิลปะล้านช้างครับ แต่ว่าถ้าท่านเข้าไปดูข้างใน โดยเข้าไปดูข้างในเลยนะ มีประตูเข้าครับ ข้างในจะเห็นเป็นหินทรายบวกศิลาแลง นั่นคือปราสาทขอมครับ แล้วก็ยังมีอักษรขอมเนี่ยสลักไว้ที่ ขวามือของขอบประตู ก็ให้รู้ว่า ปราสาทหลังนี้เนี่ยถูกครอบด้วยศิลปะของล้านช้าง เหมือนกันหมดครับหลายแห่งที่ถูกครอบด้วยศิลปะล้านช้าง แล้วเราก็ตั้งชื่อใหม่ว่าพระธาตุ ท่านอาจจะสังเกตครับว่า อีสานตอนบนเนี่ยตั้งแต่ขอนแก่นขึ้นมาเนี่ยไม่มีคำว่าปราสาท เห็นเป็นปราสาทก็เรียกพระธาตุ เช่นขนาดปราสาทนารายณ์เจงเวงเนี่ยไม่มีสถูปสวะไม่มีสถูปของล้านช้างเลย เราก็ยังเรียกว่าพระธาตุนารายณ์เจงเวง ปราสาทภูเพกไม่มีรูปร่างเหมือนพระธาตุเลย เราก็ยังเรียกว่าพระธาตุภูเพก นี่คือการเรียกโดยใช้ภาษาล้านช้างครับ ภาษาลาวเนี่ยไม่มีคำว่าปราสาท ภาษาลาวใช้คำว่าพระธาตุ ถ้าเห็นโบราณสถานคนลาวหรือล้านช้างก็ใช้คำว่าพระธาตุ คราวนี้ตั้งแต่ขอนแก่นโคราชลงไปถึงสุรินทร์บุรีรัมย์ สังเกตไหมครับ ไม่มีคำว่าพระธาตุ มีแต่ปราสาท เช่นปราสาทสะดอกก๊อกธม ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทพิมาย เห็นไหมครับ ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทศรีขอรภูมิ ปราสาทตาควาย ไม่มีคำว่าพระธาตุ เพราะว่าอีสานตอนใต้นั้นอยู่ในอิทธิพลของกัมพูชา เขาเด้งภาษาเขมร ไม่มีคำว่าพระธาตุ ฉะนั้น การเรียกโบราณสถานเนี่ย ก็จึงถูกอิทธิพลของภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ นี่นี่ก็คือเรื่องของการทับซ้อนของอารยธรรม เสร็จแล้วล้านช้างสลายไป รัตนโกสินทร์เข้ามาแทนที่ เออก็ถ้าท่านไปที่วัดพระธาตุเชิงชุม ท่านอาจจะสงสัยครับว่าทำไมหลวงพ่อองค์แสนเนี่ย รูปร่างพระพักตร์ของท่านเนี่ยทำไมละไม้คล้ายคลึงกับพระพุทธรูปอยู่แถวแถวรัตนโกสินทร์ ก็แน่นอนครับรัตนโกสินทร์ก็มาเปลี่ยนองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อองค์แสนให้เป็นหน้ารัตนโกสินทร์ส่วนหลวงพ่อองค์แสนองค์เดิมเนี่ยเป็นหน้าเป็นพระพักตร์เหมือนกับอาณาจักรล้านช้างถ้าท่านไปที่กรุงเวียงจันทร์หรือไปดูรูปเก่าๆของหลวงพ่อองค์แสนยังเป็นหน้าของอาณาจักรล้านช้างแต่ปัจจุบันเนี่ย แม้กระทั่งหลังคาอุโบสถครับหลังคาวิหาร ก็ถูกดัดแปลงให้เหมือนวัดพระแก้วถูกดัดแปลงให้เหมือนอาณาจักรของรัตนโกสินทร์ตรงนี้คงไม่มีใครว่ากันเพราะว่า เป็นเรื่องของยุคสมัย สมัยนั้นเขาก็นิยมแบบนี้ฉะนั้นการทับซ้อนกันเนี่ย แต่ละยุคแต่ละสมัยก็เอาศิลปะ เอาอิทธิพลความเชื่อของตัวเองมาใส่ ฉะนั้นเวลาเราจะดูเรื่องของประวัติศาสตร์ท่านก็ต้องแยกให้ออกครับว่า อยู่ในยุคไหน <laughs> ไปดูหลักฐานต่างๆนั้นตรงนี้สกลนครก็เป็นอีกดินแดนหนึ่งครับที่ถูกทับซ้อนด้วยอารยธรรม อย่างน้อยที่สุดสี่ยุคสี่สมัยครับ
คำเลาะ หน้าตาอ้ออจะพาเลาะไป เที่ยวชม ในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆท้าวไซ ไปชมของดี ท้าวไซจะพาไปชมของดีเพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆ จะลง